สวัสดีจ้าพี่น้อง ง่วงนอนหลาย บ่มีแนวแก้ซั่นละยายก็ได้ ก็เลยมีแต่กาแฟ ก็เลยส่งกาแฟให้ตีมากินกับแก้วมังกรแก้ง่วงพี่น้อง มากินนำยายเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อย กินแต่ข้าวหลายกะ กินหยังกะแซ่บ หันกินแล้วก็ลืมอิ่มแหมพี่น้องเอ้ย ยายก็ได้ มา มาพี่น้อง ได้กาแฟแก้ง่วง ชีวิตยายเนี่ยกาแฟอยู่ได้เพราะกาแฟอยู่เด้ สด 3 บาทเบิดแก้วแม่พี่น้อง แซ่บอีหลี กินแซ่บกินนัว มากินนำยายเด้อ กินกาแฟ <laughs> บ่แม่นหยังดอก กินคือน้ำนี่แม่ยายนะ มันก็บ่แม่นว่าแก้ง่วงดอก ง่วงคือเก่า หลับคือเก่า พยายามตัวให้พักผ่อนหลายๆ สิได้ไปฉีดยา เนี่ยตาบวมเนี่ย นอนหลายหลาย ตาบวมพี่น้อง เพราะว่านอนหลาย คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ